สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เจอกับคุณครูปิ่นทองอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ can ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูความหมายของคำว่า can นะคะ Can แปลว่าสามารถ Can ใช้ได้ทั้งประโยคบอกเล่าและก็ประโยคคำถามนะคะ Can ใช้เป็นประโยคในการขอร้องได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างประโยคการใช้ can นะคะลูก I can cook ฉันสามารถทำอาหารได้ Can I help you? มีอะไรให้ฉันช่วยคุณได้ไหม Can I go out? ฉันขอออกไปข้างนอกได้ไหม ตัวอย่างการใช้ can ในหนังสือนะคะลูก น้องๆจะสังเกตว่ามีผู้หญิงสองคนคุยกันนะคะ คนนี้บอกว่า Can you buy 2 kilos of carrot for a carrot cake, Cindy? แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าซินดี้ ก็คนเนี้ยขอให้ซินดี้เนี่ยไปซื้อ 2 kilos of carrot แครอทจำนวน 2 กิโลนะคะ แล้วก็ซินดี้ก็บอกว่า Yes, of course ได้เลย นี่ก็คือตัวอย่างการใช้ can นะคะ Can you buy เห็นไหมคะลูก ก็มาดูอีกตัวอย่างของการใช้ can นะคะลูก มาดูมันจะเป็นรูปของผู้ชายนะคะ ผู้ชายสองคน คนนี้บอกว่า Can I help you? มีอะไรให้ผมช่วยบ้าง อันนี้ก็บอกว่า Yes, a kilo of peanuts, please. ได้เลย ขอซื้อถั่วสัก 1 กิโล อ่ะ ก็คือ 1 นะคะ กิโล เห็นไหมคะ มันไม่ได้เติม s แสดงว่ามันมีจำนวนเดียวนะคะ อันนี้คือ peanut ก็แปลว่าถั่ว ทวนอีกทีนะคะ Can I help you? Yes, a kilo of peanuts, please. ทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันบ้างนะคะลูก Peanut ถั่ว Yogurt โยเกิร์ต Tea น้ำชา Jam ก็คือแยม Cocoa โกโก้ Carrot แครอทนะคะ Chocolate ช็อกโกแลต Cake ก็คือเค้กเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆนะคะดู Peanut ถั่ว Yogurt โยเกิร์ต Tea น้ำชา Jam แยม Cocoa โกโก้ Carrot แครอท Chocolate ช็อกโกแลต Cake ขนมเค้กมาทวนกันนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ School Bazaar School ก็คือโรงเรียน Bazaar ก็คือตลาดเหมือน Night Bazaar อย่างเงี้ยนะคะลูก ก็จะมีการขายของต่างๆ เห็นไหมคะในรูปภาพ เป็นโรงเรียนนะคะ School Bazaar ก็นักเรียนน่าจะออกร้านกันนะคะ ก็มีแต่ละคนเนี่ยเรียกลูกค้านะขายของมากมายนะคะ ทีนี้มันจะมีอยู่ด้วยกันสี่รูปภาพนะคะ ก็จะให้น้องๆนะคะนำเอาหมายเลขนะคะ one two three four หมายเลขเนี่ยเอามาใส่ว่าคำเนี่ยมันตรงกับรูปภาพที่เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 Yes, of course น่าจะตรงกับรูปไหน ก็เอาหมายเลขรูปภาพมาใส่นะคะ ข้อที่ 2 Can I help you? น่าจะตรงกับหมายเลขไหน น้องก็เอาหมายเลขมาใส่นะคะลูก ต่อไป Tea and cake เนี่ยก็ตรงกับรูปภาพไหน หนูก็เอามาใส่นะคะสุดท้าย That's £1 please ตรงกับรูปไหนน้องก็เอามาใส่นะคะ ขอให้น้องๆตั้งใจทำด้วยนะคะลูก เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ can ไปแล้วนะคะ ก็จะให้น้องทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 33 มันจะมีอยู่หลายข้อนะคะ น้องทำข้อ 4 ทำข้อ 5 แล้วก็ทำข้อ 7 ทำ 3 ข้อแค่นั้นนะคะ ข้อ 4 ข้อ 5 ก็ข้อ 7 ขอให้ตั้งใจทำด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเจอกันเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ